Hi everybody. My name is John, and uh, um, long time ago when I was younger, um, I remember this old song. It's uh, it was in uh, AM radio in Thailand, and um, I uh, I tried to practice and uh, sing with it, and then uh, amazingly. I still remember it until now. It's like uh, more than 30 years old now. It's uh, it's about uh, uh this uh uh battery. Old battery. It's a frog brand batteries. Okay. And here we go. ต้นตะกูลผมแต่ปางบันหลังคำสายันดวงตะวันเรือนหลบจะเดินทางเยืองย่างไปไหนจำเป็นต้องใช้จุดตายจุดครบ ปัจจุบันเห็นจะไม่มีคืนจุดใต้ซีถ้ามีใครพบอาจจะอายใายหนา้าโขก็ต้องห้าต้องโหว่าผมโง่บัดซพยุคนี้มันต้องทันสมัยเพื่อนผมทั่วไปใช้ทานไฟตากบทั้งวิทยุและกระบอกไฟ้ายคุณภาพมากมายสะดวกสบายแตงครบถ่านั้นมีหลายอย่างวางกองเขาอาจรับรองว่าตรงแพ้ตากบเหตุผลเขาหน้าประทับก็ต้องลองสดับนาทันทีเคารพ คือเขาบอกว่าฉันภาษาตะกบเนี่ยไม่ใช่ของนอกของมาขยบเงินไทยแล้วม่็จะของทําภายในที่โกรกำไรส่งออกนอกทานใช้าตะกบทําในเมืองไทยโดยให้โดนเงินคามหมุนเวียนอยู่ภายในเมืองไทยเพราะฉะนั้นนอกจากผมชอบกินกบชอบตีกบชอบเล่นไฟกบและชอบเพลงพม่าแทางกบแล้วเดี๋ยวนี้ผมยังชอบทานภาษาตะกบอีกด้วยอบอบอือ